สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลูกพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้พามา ทำแกงเลียงกินกันนะคะ แกงเลียงแบบบ้านๆเลย มาดูส่วนผสมกันค่ะ อันนี้ก็พริกแกงนะคะ โขลกไว้แล้ว สูตรของแม่ก็คือจะใส่หัวหอมแดง กระชาย แล้วก็พริก ขี้หนูแห้งนะคะ ตำโขลกให้ละเอียด แล้วก็ใส่เนื้อปลา โขลกลงไปตำให้เข้ากันนะคะ เพื่อจะให้น้ำแกงมันข้นเข้มข้นนะคะ วันนี้ใส่ปลาทูนึ่งค่ะ นะคะ ต่อไปอันนี้ปีกล้วยค่ะ ใครเคยกินบ้างเอ่ย แกงเลียงปีกล้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผักหวานบ้านนะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ <laughs> กำละ20 บาทนะคะ ได้เยอะเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ใบตำลึงนะคะ เก็บจากรั้วหลังบ้านนี่เองนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ในเครื่องแกงก็มีพริกอยู่แล้ว เอาเค็มๆเผ็ดๆแค่นั้นเองอะค่ะ อาจจะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำซุปไว้แล้วนะคะ เดือดพอดีเลย ตอนนี้เราก็จะเอา พริกแกงนะคะ ละลายลงไปในน้ำซุปนะคะ สูตรของแม่ก็คือจะเอาน้ำร้อนเนี่ย น้ำซุปเนี่ยมาใส่ในครก เพื่อละลายให้ปลาเขาไม่เกาะกัน ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ดูสีแล้วอาจจะเผ็ดนิดหน่อยใส่พริกหลายเม็ดอยู่ค่ะ กินเผ็ดๆร้อนๆ ลืมใส่พริกไทยตำลงไปด้วยนะคะ ถ้าจะให้เผ็ดร้อน มากกว่านี้ก็คือใส่พริกไทยเม็ดตำลงไปด้วยในเครื่องแกงอะค่ะ มันก็จะเผ็ดร้อน ได้กลิ่นได้รสชาติของสมุนไพรมากขึ้น นี้เราก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ปีกล้วยลงไปเลยค่ะ เพราะว่าปีกล้วย สุกยากกว่านะคะ หัวหนึ่งเองอะค่ะ ปลีกล้วย 10 บาท ได้เยอะอยู่ เราก็จะเคี่ยวให้ปลีกล้วยเนี่ยสุกก่อนนิ่มก่อนนะคะ เพราะว่าผักหวานกับตำลึงเนี่ยสุกง่ายอยู่แล้ว ปิดฝาไว้แป๊บนึงค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ปลีกล้วยก็เริ่มสุกละ เดี๋ยวเราใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะ ผักหวานนี่เราก็เด็ดแล้วก็ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยนะคะ เอาก้านแข็งๆมันออก ผักหวานก็จะมีรสชาติมันๆนะคะ อร่อย บางคนก็อาจจะไม่เคยทานไม่ชอบทานนะคะ แต่แม่ชอบ ผักหวานแกงเลียง อาหารทางเหนือเขาก็ชอบใส่ผักหวานนะคะ เคยกินอยู่ เครื่องปรุงนิดหน่อย เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เอาน้ำพอขลุกขลิก เดี๋ยวใบตำลึงเราไว้ใส่ทีหลัง ใส่น้ำปลาร้าไปนิดเดียว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอรสชาติได้ที่แล้วเราก็เอาใบตำลึงลง น้ำเดือดแล้วก็ปรุงได้เลยนะคะ ใบตำลึงสุกง่าย ออกเผ็ดๆนะคะเนี่ย เผ็ดๆร้อนๆ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ใส่ใบตำลึงลงไปเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แกงเลียงปลีกล้วยใส่ผักหวานใส่ใบตำลึง สูตรแม่ลูกพากินพาเที่ยวนะคะ ร้อนๆซดน้ำร้อนๆกินผักเยอะๆนะคะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องแม่ลูกพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย